คุณกำลังฟัง EVER HEALTHY Podcast เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งของชีวิต Ever Healthy Podcast
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโค้ชวีน่าพัชยมนแก้วพิจิตรค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว EVER Healthy Podcast ทุกๆคนนะคะ วันนี้วีน่าก็มี สี่ วิธีการลดไขมันสะสมโดยไม่ต้องออกกำลังกายมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ อย่างที่เรารู้กันว่าถ้าอยากจะลดไขมันในร่างกายแล้ว ทั้งไขมันสะสมทั่วตัวหรือแม้แต่จะลดสัดส่วนแต่ละส่วนออกนั้น ถือว่าเป็นวิธีที่ช่วยทำให้สาวๆได้กลับมาผอมเพรียวได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมออกกำลังกายใช่ไหมคะ วีน่าก็เป็นคนหนึ่งแหละค่ะที่ไม่ชอบออกกำลังกาย ทั้งในเรื่องของเวลาและสภาพร่างกาย บางคนมีไขมันสะสมเนื่องจากร่างกายเกิดการบาดเจ็บจนไม่สามารถออกกำลังกายหนักๆได้ หรือบางคนก็น้ำหนักตัวเยอะจนเกินไปเราก็ไม่สามารถออกกำลังกายหนักๆได้เช่นกันค่ะ หรือบางคนก็ติดที่เวลา เพราะไม่มีเวลามาก แต่ต้องการจะลดไขมันสะสมในร่างกาย ซึ่งนอกจากการจะออกกำลังกายแล้ว เรายังมีวิธีที่สำคัญ วิธีนี้นะคะ คือการลดไขมันสะสมในร่างกายเนี่ยด้วยการควบคุมอาหารค่ะ โดยวิธีที่จะกำจัดไขมันสะสมในร่างกาย ผ่านทางการควบคุมอาหารสามารถทำได้ดังนี้ค่ะหนึ่ง เน้นการกินโปรตีนนะคะเพื่อนๆ อาหารประเภทโปรตีนนั้นจำเป็นต่อการสร้างกล้ามเนื้อในร่างกาย นอกจากนี้ยังช่วยให้เราอิ่มท้องได้นาน เมื่อเราอิ่มก็จะไม่อยากกินขนมจุกจิก ถือเป็นการลดการรับพลังงานที่ไม่จำเป็นได้ไปในตัว โดยการเลือกกินโปรตีนนั้นควรเลือกกินจากโปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน หรือติดมันได้แค่เล็กน้อย ถั่วและธัญพืช เต้าหู้ ไข่ต้มสอง ลดการกินอาหารแปรรูปค่ะ ถึงแม้จะบอกว่าให้กินอาหารประเภทโปรตีนให้เยอะขึ้น แต่ก็จะต้องเลือกกินอาหารโปรตีนแบบที่ไม่ผ่านการแปรรูปจะดีกว่านะคะ อาหารแปรรูปเช่นไส้กรอก แฮม อาหารแช่แข็งต่างๆ หากเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยง อย่าไปกินบ่อยมากค่ะ เพราะอาหารเหล่านี้มักมีน้ำตาลและน้ำเชื่อมรวมถึงมีปริมาณโซเดียมค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวค่ะ การกินอาหารแปรรูปบ่อยๆเนี่ยย่อมไม่เป็นผลดีต่อการเผาผลาญไขมันในร่างกาย และมีโอกาสทำให้ตัวเราบวมจากโซเดียมได้ค่ะ สาม เพิ่มไฟเบอร์ลงไปในมื้ออาหาร ผักผลไม้รวมถึงถั่วและธัญพืชต่างๆ มีไฟเบอร์หรือเส้นใยที่ช่วยให้เราสามารถกำจัดไขมันในร่างกายได้ค่ะ นอกจากนี้ไฟเบอร์ยังช่วยให้เรารู้สึกอิ่มได้นานขึ้น ในขณะที่เรารับแคลอรี่น้อยลง ทำให้ร่างกายสามารถลดไขมันลงไปได้ โดยที่เราไม่รู้สึกทรมานจากความหิว เนื่องจากเรายังอิ่มเท่าเดิม แต่รับพลังงานน้อยลงกว่าเดิมค่ะ สี่ การจัดสัดส่วนอาหารนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าการกินอาหารที่มีประโยชน์ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะกินในปริมาณที่มากๆได้ ในขณะเดียวกันก็ไม่ควรกินน้อยจนเกินไป ควรจำกัดปริมาณอาหารให้พอดีกับที่ร่างกายต้องการจะช่วยให้เราไม่รับแคลอรี่เกินหรือน้อยเกินไปค่ะ และทำให้ร่างกายดึงเอาไขมันที่เก็บสะสมเอาออกมาใช้ได้ดี ซึ่งเป็นการลดไขมันสะสมในร่างกายอย่างถูกวิธี โดยไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดอาการโยโย่เอฟเฟกต์แต่อย่างใดค่ะ ตอนนี้บีน่าก็มีมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Ever Healthy Podcast เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งของชีวิต Ever Healthy Podcast.